มาออกแล้ว ขณะนี้ โลโซเป็นตัวนำทศกัณฐ์เป็นตัวที่สองนิวเวลิที่สาม ถัดไปเจ้าเม็ดนุ่น ที่โค้งไปสามขณะนี้ ทศกัณฐ์ผ่านว่าเป็นตัวนำนิวเวลิเป็นตัวที่สองโลโซที่สาม ถัดไป บัตเตอร์ฟลายแม็กควีน ที่โค้งไปสิบจอกทางตรงขณะนี้ โลโซเป็นตัวนำคู่กับ ทู่กับทศกัณฐ์นิวเวลิเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ โลโซเป็นตัวนำคู่กับทศกัณฐ์นิวเวลิเป็นตัวที่สาม ขณะนี้โลโซยังเป็นตัวนำบัตเตอร์ฟลายแม็กควีนผ่านมาเป็นตัวนำแล้วบัตเตอร์ฟลายแม็กควีนเป็นตัวนำนิวเวลิเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่แปดบัตเตอร์ฟลายแม็กควีนหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดสองเจ็ด วินาที นิวเวลิลิสหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดหกศูนย์ วินาที ทศกัณฐ์หมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดหกเจ็ด วินาที